Happy birthday to you. Happy birthday to you. ยิ้มสิ Happy birthday. ทำไมมันสั้นจัง เอาชูขนมขึ้นหน่อย ชูขนมของอลิสขึ้นหน่อย ชูขนมของอลิสค้างไว้ เอาชูขนมค้างไว้ของอลิสอ่าเพลงอะไรเนี่ยคุณครู ยังไม่กินนะ เราร้องเองของเรา Day to you เจ้าของวันเกิดก็ยิ้มหน่อยสิร้องดังๆ Happy birthday ยกขนมขึ้นสิ Day to you เอาอีกรอบนึง Happy birthday to you เอาเร็วๆ Happy birthday Happy birthday to you อ่ะพูดพร้อมกันขอให้อลิสมีความสุขค่ะ
ขอให้อลิสมีความสุขค่ะ
Thank you อลิสเร็ว
Thank you อลิส
เย่ยกขนมขึ้นมาหน่อยอร่อยไหมกินเลย เย่กินเลยค่ะ